เรามาอุดหนุนร้านเจวิโอจิซัง คอฟฟี่แอนด์ ที ระยองนะครับ บรรยากาศตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่น
นี่เราต้องถ่ายอันนี้ให้แก
ยายนางมาอุดหนุนร้านเจวีอันนี้อะไรชีสเค้ก
เนี่ย
Basque burnt ชีสเค้ก
น่ากินเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
กับ มัทฉะฮาชิมิสึเค้ก
อากาศแบบญี่ปุ่นนะครับ ยาวที่จะหันมาหา ที่หันมาหายาวเล็กเลย ลูกอันนี้ อร่อยนะ
อร่อย
อ่า
ชิมอันนี้ชิมอันนี้
นี่ลายซาวนะครับ มายาเด้ อร่อยนะยา
หอมชาเขียว
หอมชาเขียว
ไม่รู้ อ่ะ
ดี ยาวต้องกัดทั้งหมดเลย มันเย็นสดชื่นเพราะว่ามันแช่เย็นหน่อยนะ มีช็อกโกแลตมี
มีอัลมอนด์
อร่อยอ่ะ
อืม
เดินทั้งร้อน
หนึ่ง สอง